เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกล่าวสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Hero of Newerth หรือเกม Hon นะฮะสำหรับ part นี้ผมจะมาเล่นเป็นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Myrmidon นะครับและฝั่งผมฝั่ง Legion เปิดประเดิมมาโดย
Essential
Myrmidon Warbeast Pestilence Moloxus Fade ฮะ
ฟังเพลง
ส่วนฝั่ง Hellborn นำทัพมาโดย Riftwalker Talon Scout Magnus Artesia ครับผม
โอ้มันมีเวลาเราฟาร์มนี่ฟาร์มอันไหนก่อนอันนี้เหรอ
มึงฟังมาไหนก่อนก็ได้ แล้วก็บางตัวถ้าเกิดมึงมีสามสามตัวมันจะปล่อย skill อะ
อ๋อ กดสลับลูกน้องยังไงวะ
F F สาม F สามจะเป็นแค่ลูกน้อง F สองเหมือนจะทั้งหมด F หนึ่งแค่ตัวเรา
อ๋อโอเคโอเคได้ละได้ละ
แล้วก็กด tab tab แบบ double tap อะมันจะสลับไวๆเลย
อ๋อโอเค double tap นี่กูใช้กับหมาป่าอยู่
อ่า
แต่จิมินายอะ
ปวดอะไรอย่างเงี้ยวะ แม่งเวลสองกว่า
น้องจะไปเปล่าเนาะ ไปเนาะ น้องจะไปเนาะโอ้โหเรียบร้อยเครื่องแตกจังหวะนี้ยังไงเตะกูเตะกู เออ มึงไม่เข้าไอ้เหี้ย เรียบร้อยไอ้ควาย ยิงเข้ารางระเบิดแม่งเลยไอ้เหี้ย จังหวะนี้ ผมล่ะไอ้ปู อืมติดโบดไอ้เหี้ย โอ้ยแน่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 ใจเย็นพี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับผม โอ้ ดูถูกของเตอร์ควาย อู้แม่ง เหี้ยมันลอกแล้วเมาส์เออไงวะ
จิมมี่นี่โชคดีเลย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ไปเหลือแต่กระสุนหัวระเบิดแต่เหี้ยแม่งเล่นเหี้ยได้เอาวะ อ๋อ
ฮ่าฮ่า
ไม่ได้แล้วนะ
ศัตรูหายไป
เด็กๆไปน้อง
โอ้ยกระสุนจ้าป่ะไอ้เหี้ย
หัวระเบิดจึงจ้ารู้มันย้อยรู้
ใช่ เออโดนเลยไอ้เหี้ยไอ้ควายนี่เบียนอ่ะโอ้ยสัตว์ โอ้เบียนแฮวงอนมาโดนเขาเนี่ย โง่ เออ
ฆ่าได้เหรอวะ
เนี่ยแม่ง มึงก็ผ่าแม่งเครียดไปเล่นเครื่องบินดีกว่า
ไอ้หนุ่ม เมืองกรุง หมายมุ่งมาหลอก แต่มึงบ้านนอก มาฆ่าเขาไอ้บ้า
จังหวะนี้หลังไงมีตัวหนึ่งแม่งครับ
อะไร
อ้าวแม็กมาไปบนเอ้ยไปกลางเหรอ
มึงเหี้ยอะไรบ้านนอกอะไรไอ้สัตว์ มึงเออ
อ่าฆ่ากูตายเลย
ไอ้เหี้ยโทษคนอื่นหมดอะ
ก็มึงจะเดินเข้าไปทำไมล่ะ
เดินไปดูครับ
เฮ้ยเอาได้นะเนี่ย
อ๋อ ไอ้หนุ่มเมืองกรุง ฟาร์มไปเลย
เหี้ยนี่เหมือนมีปมนะไอ้สัตว์เหมือนมึงมีปมนะ
ไม่ต้องมาหรอก
เฮียเครื่องบินไอ้เงามึงพอก็ตั้งหลังแง่ว
เสียชีวิตเลยกู
One of your structures is under attack.
อย่าไปขับรถอย่าไปขับเครื่องบินมาไกลนะเนี่ย
ศัตรูหายไป
ได้นะ เฮ้ยแม็กมาหายเลยว่ะ
เฮ้ยใช่แม่ง ตีตายห่าเนี่ย อ่าตีแม่ง อ๋อเบบีหนึ่ง
เล่นเล่นเล่น
ตายนี่ไอ้เหี้ยเขาดักเกิดเลยนะ ห้องเขาเข้าเมืองกันได้สักสัก ยิงเป็นกิโลดักเกิดอ่ะ
มึงต้องรอเวลหกถึงจะออกแก๊งเลย
โอเค
เนี่ยแม่ง
เกามาอีก
ปืนห้าบ้านลูกเปิงอะยิงบ่ได้ไอ้เหี้ยไม่ไหวกดอีกทียิงบ่ได้
เฮ้ยพันเจ็ดมันก็ต้องแบบเฮ้ยพันเจ็ดโหดเว้ยต้องตบเยอะๆไอ้สัส
ตอนก่อน
เฮ้ยไม่ใช่เนี่ยคนละตัวนี่หว่าไอ้เหี้ย
โอ้แหนึกว่ามาจูดผู้ไอ้เบน เบิดลงแฮจิกจิก ย่อยเลยเขานี่ ไป ลุย
Invisibility.
เรียบร้อยดีชาร์ปี้จังหวะนี้แพนเตอร์เจ โอ้แห่นี่หมอบโผล่ยัง
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้ดอนรอดอนรออย่าไปเพื่อน ก็เผื่อไอ้เกาวิ่งมาด้วยนะ
ลงเมืองกรุงใหม่มุ่งมาลอก
สิบวิสิบวิแป๊บ วินวอล์กกี่วิวะฐาน
ตาย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับหนุ่มมองกรุงอะไรของมึงเนี่ย
มาแล้วจ้า
ไอ้สัตว์
เลยจ้า
One of your structures is under attack.
เดี๋ยวก็หนุ่มบ้านนอกเดี๋ยวก็หนุ่มเมืองกรุง
เอาเลยจ้า
シリアルシンガー
ดันดีกว่าเรา
Kiss my ass.
One of your structures is under attack.
A gruesome twosome.
ยูจมที่สุด อย่างที่อะไรกันเต็มมาข้างล่างเนี่ยเฮียก็ไม่เข้าใจ มาเดี๋ยว เฮียล่างสี่ตัวเกาอยู่นี่
One of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower. Serial killer.
Trick or treat or murder.
Ultimate Warrior. Double tap. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มาแล้วซาจ่ามาช่วยแล้วจ้า
มันแตกบ้านแตกไปแล้วเพื่อนกลางเลย
<laughs>
One of your structures is under attack.
กูขึ้นไอ้นี่ก่อนแล้วกันขึ้นฟ้าก่อนเลยนะ บิงไอ้บิงไว้ที่หลัง
กูหาพีเคไอ้ยกูหาพีเค สิบห้าวิวับได้
มันลงไปล่างหมดเลย
วิ่งเออน่าจะวิ่งลงล่างเอ้ยเราดันกลางเพื่อนลุย
ดันเลยดันดันเลย
ถอยได้ปะ
ไปแล้ว
เฮ้ยได้เอ้ยไม่ได้ เอาวอลลูนเนี่ย
Illusion.
หายหมดเลยข้างล่าง
รัดกูหมดไอ้เหี้ย
Gets the double!
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Piece of cake.
โอ้ยเฮียป้อมตี
เฮ้ยมีวอลเกอร์อยู่กลาง
To the depths.
Onslaught. Double tap.
โคตรนัวโคตรมัน
Double damage.
ต่อได้ปะต่อได้ปะ
จัดไป
Trick or treat or murder.
มันบอกครับในแมปนี่คืออย่าง
อืมไอ้เกา
อ๋อ
เฮ้ยบิ๊กบิ๊กหลังบิ๊ก ไม่ดูเลยไม่ทันละโอเค พิบัติ เหมือนกันกลางสุดชีวิตเลยว่ะ
โอเค
มันไปบนหมดเลย
ไม่กลับตายนะไอ้เก๋าโอ้ยเยอะว่ะ
อืมเอามามาเติม โอ้มีวอร์ด ไม่เห็น
เฮ้ยกูโดน
ไม่มีนะ มันน่าจะเห็นเฉยๆมั้งเห็นแมลง
เห็นนี่มันต้องมีดิไม่งั้นมันป่ามันคุ้มหรอก
หวยทีเดียว โอ้โหล่างฟรีจัด
กดดัดไปแล้ว
มึงว่ามันมาไหม
มาแต่ว่ามันไม่ได้เลือดมันไม่ได้เต็มนะ โอ้ยเต็มเลยนี่หว่า ไม่เป็นไรเลนกลาง
อ้าวอารีเนี่ยมา
ฟรี
โอเค เดี๋ยวตามแป๊บนึงออกอะไรดีวะ
เออ มึงจะ
คอนตัน
มึงเล่นสายอะไรวะสายตีเหรอ
แต่ตีไปเลย
เออ มีดูดเลือดแล้ว
เล่นได้ค่ะ
คอนตันก็ได้มั้ง สู้สบายอยู่ เฮ้ยกู stack ให้สาม stack นะ
ไอ้กูเอากระหล่ำมามันมีพริกไม่ใช่หรอ น่าจะเอาไปเก็บจะได้ ยาที่กินหมด
Regeneration.
ช่วยกันหน่อยได้ปะ
อ่ะ
ไหลไปเลยไหลไปเลย
Invisibility.
ไปเชเลนมาซ้อนมิกเล่นไปเลย
Freaking machine!
Massacre! Double tap. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้ยทีมค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
Your legend, it haunts me.
Genocide! The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แย่งกันว่าแรงนี้ ตรงนี้กู stack ให้สามกอง
ไป
Slaughter on, you fiend! Stay dead, you fool!
ตีป้อมมันอะไอ้บาทมันอะ
โอ้โหตียังไงล่ะพวกใจเย็นเด็ก
ไม่ถ้าเกิดมึงจะเอามันอะต้องตีบาท มันถ้าไม่ตีก็ถอยไง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ใช่ครับพวก
พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวโบกเลยสัตว์
เหี้ยอะไรของแม่งวะ
เออ อะไรครับตัว
อุ้ย
Oh, the savagery!
Massacre!
โอ้โดนสกัด ไอ้เหี้ยยกโล่อยู่นี่
นี่มันด่านว่าเยี่ยเพซิเลนเนี่ย
มานานมันน้อยมั้ง
Your domination is terrifying! Stay dead, you fool!
เตรียมโหดซะด้วยพี่แก
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
หวาดเอาของไหมอะ
Invisibility.
Champion of Halloween! Stay dead, you fool!
เฮ้ย บี เค บี เฉยทารอต
อืม
Kongor has been slain.
A flood of blood!
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
A flood of blood!
A Hellborn barracks has been destroyed. Been destroyed.
อย่างฮ้อนก็ ตัว
The Legion have destroyed a Hellborn tower. A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
บอกว่านอนตัวเองนอนการกดพัดพับจีในสัตว์
Three kills already?